โดนแพลวต่อยวะ
<laughs>
ไม่ อ่า ก็ทำเป็นกลัวไปได้แพ้
โอ้
ไปดิเร็วค่ะ
ไปฉี่ก่อนได้ป่ะ
โห ไปคนเดียวเหรอ
ไปด้วยกันสิ
งั้นพี่พี่รอตรงไหนดีอะแพลวช่วยพี่บอกหน่อย
พี่เบน
หา
รอที่เดิมพี่เบนพาเธอไปหน่อย
ไปกันก่อนเลยเดี๋ยวตามเข้าไป
โอ้โห
ไม่ประเด็นคือพี่มาริวอยู่คนเดียวไง
มาริวมันกระจอกเหรอวะ
งั้นไปดิ
ล้อเล่น
เอ้ยได้พี่พาไปได้แล้วพี่อยู่นี่แหละ
ทำไม ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวค่อยไปเอาที่นอนด้วยกันพาไปได้
เฮ้ยแล้วกล้าอยู่คนเดียวเหรอ
ได้ได้ได้
แพลว
พี่อย่าทัก <laughs> โอ๊ยนั่นไงไม่กล้าแล้วเมื่อกี้อุตส่าห์กล้า
นั่นไงหันมามีนั่นไงเนี่ย
<laughs> ก็เมื่อกี้กล้า
ไปไปไป
ผมเมื่อกี้กรีดเสียงสูงมากเลยอะไม่ไหวแล้วอะ
อืม
อืม
ดูแพลวสาวแตกอ่ะ
อืมเดี๋ยวเสียงต่ำกลับมาก่อนนะ
แหม
รอก่อนนะ
กลัว
คุณโดนไม่ได้นะ
อ่า โอ้ยมาริวต้องขนเตียงอีก พรุ่งนี้จะนอนตื่นไหมเนี่ยพรุ่งนี้ไม่ต้องปลุกหกโมงครึ่งนะ
ไม่เดี๋ยวตื่นหกโมงครึ่ง
แล้วแต่
หกโมงครึ่งเหรอวะ
เก็ตแล้วว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรเลย ขอนอนเยอะๆไว้ก่อน
เว้น
ครับ
มีหนวดขึ้นเยอะมากเลย โมเอ ควายตัวผู้ตัวเมีย เป็นควาย มันไม่มีปัญญา
ไป
หาไม่มี เว้นเดินหลังอะ เว้นเดินอยู่ข้างหลัง
แพลวเอ้ย
เอาเอาไปขึ้นไปที่นอน